กราบขอบพระคุณครับท่านพิธีกร สวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับน้องๆเยาวชน ที่รักทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณแสดงความคิดเห็นต่อไปแล้วก็ขอให้ ทางขอบคุณ สถาบันราชภัฏนะครับที่ได้มาดำเนินการด้านวิชาการ ในการรวบรวมความคิดเห็นให้เป็นหลักวิชาการที่ถูกต้อง นะครับเชื่อถือได้ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เสียสละเวลาและ ได้ให้ความร่วมมือในการ รับฟังความคิดเห็นครั้งนี้ขอบพระคุณครับ
ขอขอบพระคุณนะครับท่านไพโรจน์โพธิ
เป็นกิจกรรมการ มาออกมารับฟังความคิดเห็นของ ตัวแทนของ ชาวภาคกลางนะครับประชาชนภาคกลางในเรื่องเกี่ยวกับ รายการเด็กและเยาวชนรายการ สื่อสร้างสรรค์ รายการสร้างสรรค์สังคมนะครับทางด้านวิทยุและโทรทัศน์ ที่มัน น้อยลงหรือไม่ หรือมาก หรือดีอยู่แล้วหรือเป็นอย่างไรอันนี้มาสอบถามความคิดเห็น แล้วก็อยากจะ ท่านอยากจะให้รายการทีวีวิทยุโทรทัศน์เนี่ยเป็นอย่างไร นะครับ ที่มีอยู่แล้วออกรายการวันเวลาเหมาะสมหรือไม่ หรืออยากจะให้ทำอะไรเป็นอย่างไรเป็นต้นครับ ซึ่งใน